สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ปัน Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blox Fruits นะครับ ผมเวล 476 เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะไปอันนี้ก่อน ผมจะมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้ามา มันจะ ตัวที่มันเวลเยอะกว่าเรา เอ้ย เวลน้อยกว่าเรา แต่เราต้องเวลเยอะกว่ามัน ประมาณนั้น ผมเอานี่ 6 บวก 6 เป็น 12 ใช่ครับ เป็น 82 82 เอ้ย 482 482 ผมจะกลับมานะครับ 482 ขออนุญาตตัดนะครับ โอเคครับ ได้ครบแล้วครับ 182 เราไปกันต่อเลยนะครับ ไป เออ เอา มาแล้วนะครับ ผม โอ้ ยักษ์ ผมเจอผลพระนะครับ ผลพระ โอ้ ผลพระ โอ้ย โอ้โห ตาย โอ้ ผมตาย โอ้ย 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 ผมเจ็บ อ้าว ผมโดนแย่ง เขาแย่งผม ได้ตัวหนึ่ง ไม่ได้หรอก เดี๋ยวนะ ทำไมหมวกมันรูปทรงแปลกๆ เอ้ย โอ้ ผมทำไมต้องโดนแกล้งด้วยเนี่ย มันก็จะตีผมเข้าเหมือนเดิม เออ มานี่ เอ้ย เดี๋ยวรอให้มันมาใกล้ๆ กัน นี่แน่ ตาย เดี๋ยว ผมลืมอะไรไปหรือเปล่านะ คือถ้ามารับเควสเสร็จผมจะ อ้าว โน สกิล 2 ไม่จริงใช่ไหม โอ้ย ผมตายครั้งที่ 3 บวกกับโดนแย่งบ้าง เควสตั้งเก้าตัวเนี่ย เอื้อ ครั้งที่ 4 โอ้ ตัวที่ 6 ผม นี่นะ ต่อไป ตัวนี้ แกต้องตายแน่ น่ะ มันมาแล้วครับ แย่งผม มันจะแย่งผม เพิ่งฟาร์มเอง ผมเพิ่งฟาร์มได้ 2-3 เอ้ย 1 นาทีเอง อ้าว อ้าว เนี่ยครับ แล้วผมก็โดนแย่งเนี่ย ผมโดนแย่ง แล้วมันตีไกล โอ้โห พูดมามันดีจัง โคตรไม่เข้าใจเลยโดนแย่ง อ้าว อ้าว ผมแหลก ผมฟ้าฟาร์มเร็วอะ น่า แล้วผมก็โดนมันต่อยผม เออ เพิ่งรู้ไงว่าทรงมันคล้ายๆ เอ้ย มันคล้ายๆ ซูเปอร์แมน เอาไม่ใช่ สไปเดอร์แมน What the hell มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตัวเรายังโดนจะแย่งอีก โอ้ เซิร์ฟนี้ทำไมมีแต่คนแบบนี้วะ ดูดิ มันแย่งผมหมดเลยอะ ไม่ได้ฟาร์มครับ ไม่ได้ฟาร์มเลย โอ้ เออ ตาย ตาย โอ้ สวย เอา เอา มันก็จะประมาณนี้แหละ ก็เออ ตีเราก็ไม่เข้าแล้ว เย้ มันตีผมไม่เข้าแล้ว ทีนี้ก็ง่ายแล้ว แต่สิ่งที่ไม่ง่ายนั่นก็คือ แม่สาวคนนี้แย่งผมไปหมดเลย เออ บริค้างครับ ฮาคิสีชมพู ผมเพิ่งเคยเห็น มาดิ มันจะแย่งผม แต่ผมแย่งมัน เอ้ย ไม่ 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 เราแย่งมันไม่ได้ เพราะว่ามันทั้งตีไกลทั้งกระโดด เอ้ย แต่ รับเควสผิด โอ้ ผิดจนได้ เออ ไม่ใช่ ฮะ ใช่ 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 ตรงนั้นก็เป็นฝั่งบอส ตัวบอม ไปแล้วไปดู เอ้า ตรงนี้ก็มีด้วยเหรอ แต่มันเร็วกว่าผมอีกอะ อยากมีผลพระ แต่มันไม่มีไง มันสุ่มไม่ได้ทุกรอบ สุ่มได้แต่ผลสปิน คือแบบงงมากเลย สุ่มได้ผลสปิน กับผล เอ้ย ผลสปินอะ สิ่งที่ผมสุ่มได้ นี่ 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 อันนี้ใหญ่สุด อันนี้ไปเจอ ครับ เราฟาร์มกันต่อ มันไม่มีตัวอะไรกลัวแล้วมั้ง ผมว่าแม่สาวน้อยคนนั้นอาจจะไม่มากวนผม เพราะว่านางอาจจะเวลเยอะกว่าผมแล้ว โอ้ ไปนู่นเลยเหรอ ผมก็ยังต้องฟาร์มนี่ครับ เพราะว่าผมโดนแย่ง ด้วยความที่ผมโดนแย่งนั้นทำให้ผมต้องเสียเวลา นั่นแหละ เสียเวลา ตัดภาพไปตอนเวล 400 เอ้ย ไม่ใช่ 500 ไปกันต่อ นี่นะครับ เวล 500 นะครับ เวล 500 แล้ว เดี๋ยวผม